พวกกูไปแพ้มึงตอนไหนฮะไอสัตว์
ขับรถถอยขับรถถอย
เนี่ยไอแก๊งของตัวบาทถามว่าผมมีเรื่องกับมันได้ไงนี่ไงก็ผมมันสายเลื้อนอยู่แล้วไม่พี่ไม่ได้หมายถึงแก๊งเองไงพี่หมายถึงแก๊งอื่น
พี่เห็นผมอยู่แก๊งเขียว
อ๋ออ๋อแปลว่าพี่จำผิดแต่ว่ามันก็กระจอกจริงแหละไอ้แก๊งเขียวๆอะจากนั้นมันก็ไล่ล่าพวกผมไม่ว่าพวกผมจะไปไหนมันจะหาจนเจอเพราะว่ามันจะให้ผมขอโทษมันจะให้ผมขอโทษมันก็ไม่ใช่ก็ผมมันเลื้อนอะทำไงได้
แก๊งผม
โง่ โอ้ยอะไรมันจะเยอะขนาดนี้วะ
ไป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 
ก่อนไปก่อนเยอะเกินเยอะเกิน
พี่ทำไมมันมีแต่ส้นตีนนะพี่ที่เราไปไหนอะ สวัสดีครับ
สวัสดีครับจะยิงครับเย็นครับเย็น
ไม่ครับน้องอยากได้ของขวัญไหมครับเดี๋ยวพี่แจกให้ครับของขวัญ
มาแจก
สวัสดีปีใหม่นะครับ ตายหมด
เอาเลยฮะเอาเลยฮะที่รัก
ตีสัตว์มาดิพี่อ่ะ
ผิดหรือถูกผิดหรือถูกเนี่ย โอเคถูกป่ะ
ทำเฮียได้ฮะไอสัตว์
ก็ทำให้
มาแย่เพื่อนมึงเหรออันเนี้ยเจ๊ที่นั่งกับมึงอ่ะ
เพื่อผมแล้วกัน
เขาชนกันเลยดูดิเขาชนกันอ่ะเฮ้ยดูเขาเฮ้ย
เปิดหมดแล้วเปิดหมดแล้วเปิดหมดแล้ว
อะไรเนี่ยกันแค่สองถ้าพี่ยังแพ้อ่ะ
เออก็เรื่องของมึงอะพวกกูไปแพ้มึงตอนไหนฮะไอสัตว์
ขับรถถอยขับรถถอย
ฮะ
บ่น
โง่ไงเฮียโง่นะไอสัตว์สองตัวมึงไงเฮียสองตัวบาทกระจอก
นะกินไม่ทำไปทำไม่ดีก็มาแล้ว
ได้ได้ตามเลยตามเลยเล่นแม่งเลยเอาไอ้สองคันหลังได้ป่ะที่ผ่านมาเมื่อกี้อ่ะ
ได้ได้ได้ผมว่ามันมีแน่แน่นอน อาร์ พี จี อะพี่
ไม่เป็นไรผมยิงน่าจะตายก่อน คุยดิอย่ายิงอย่ายิงอย่าสวัสดีครับ เหี้ยใครมา
โดนคมกันเดินก่อนพี่โดนคมกันเดินก่อน
เด็กเชี่ยนั่นอีกแล้ว
แม่งเอ้ยมันจะตามนักหนาวะ
แค้นหรอแค้นหรอโดน
อืมเป็นเด็กขี้แค้นไหนไอ้สัตว์
อาร์ พีจีแล้วแค้นหรอ
ไปเอาใครมาฮะไอสัตว์
ได้ทีเอาคืนได้ทีเอาคืน
โทษทีครับกล่องซ่อมมีสองร้อยครับไม่ได้หวั่น
นี่ไงไอสัตว์ไปตามแก๊งมานะแก๊งกินมึงอะไอแก๊งกระจอกอะไอสัตว์
แค่นั้นแหละทำเหมือนตัวเองเป็นหมาป่า
หมาบ้าข้างใช่ไหมได้
พี่แค่ขอโทษผม
ทำไมกูต้องขอโทษอะฮะ
เอาพี่ยิงผมอะ
แต่มึงโง่ไงเฮีย นี่ไงสัตว์มาดิเฮียสองตัวมึงทำเฮียอะไรฮะกระจอกที่หายสองตัวมึงอะเฮีย
จะยิงพวกพี่ระเบิดได้แค่นั้นแหละ
โอ้หนึ่งรอบไอ้เฮียไอ้สัตว์ยิงได้แค่หนึ่งรอบไอ้เฮียทำเป็นคุยเฮีย
เกิดเหมือนกันเบิดเหมือนกันพูดมากว่ะ
อย่าตีกัน
ครับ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 
ยินไหมดีผมยิง
ก็ลงมาคือไหวสัตว์
ใช่ป่ะน่ะใช่ด้วย
แก๊งแก๊งสองตัวบาทไปเนี่ยฮะไอ้เฮียแก๊งสองตัวบาทไปเนี่ย โง่โง่
โอ้เปลือกลูก อ่า
โง่ไอ้เฮียโง่ไอ้โอ้พี่ไปไหนก็มีแต่ส้นตีนนะพี่
จริง
อ้าว
ผมด้วยยางแตกครับช่วยผมหน่อยครับ
สวัสดีครับ
ได้ครับเอาพี่สนอยเขาหน่อยพี่
ยางแตก ยางกูแตกไม่พอกูโดนยิง
<laughs>
หัวมึงแตกด้วยไอ้เหี้ยได้ของขวัญคริสต์มาสกันหรือยังเอ่ย
ฮัลโหลครับรับอะไรไหมครับ อืมไปน้อง
เย็ดแม่ยิงกูอี
ฮัลโหลครับน้องครับรับอะไรดีครับ
ยิงหาแม่มึงอ่ะ
เอาก็แจกของขวัญนะพี่พี่รับอะไรดีไหมพี่
สวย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 พวกผมสองตัวบ้านนะ ควายตายด้วยกันไอ้โง่
มาเปิดหมดเลยผมซื้อละ
เฮ้ยมึงจอดรับเพื่อนมึงก่อนดีไอ้เฮียเพื่อนมึงจะตายเนี่ยโถ่ไอ้เฮียแม่งอุตส่าห์มาได้อ่าตาย เอารถดำแล้วควายสัตว์
ไอ้เหี้ย
สัตว์เอ้ย ฮัลโหลครับพี่ อุ้ย
โอ้ยไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยโป
โป้เหรอพี่อย่างนั้นอะ
กูจะเป่าหาพ่อมึงเหรอไอ้ควาย
โหลไอ้แก๊งจีนไอ้แก๊งกระจอกตามมันทำไมเนี่ยไอ้หมาโง่โง่มันตามแต่เราวะแม่งแค่จีนอะ
เปิดหมดเลยเปิดหมดเลยมันตามหลังมาอยู่
กินไม่ได้ผู้ชายไปแล้ว
เป็นไร
แก่อะไรแก่อะไร เอาเอาไอ้เขียวอีกแล้วไอ้เขียวอีกแล้ว
เป็นไม่เกี่ยวกับ
มาไอ้สัตว์สองตัวมึงไอ้สัตว์สองตัวบาทจริงกระจอกจัด อย่ายิงอย่ายิงน้องน้องน้องอย่ายิงดิน้องน้องน้องยิงทำไมล่ะน้องโหลครับจะยิงทำไม
ขอโทษครับพี่
ครับ
ไม่รู้ว่าใครครับพี่
พี่เองน้อง
พี่
โทษโทษพี่พี่มือลั่น
พี่ผมขอไปก่อนนะครับพี่
ครับเจอกันครับ เฮ้ย ฮัลโหลพี่เจอกันนะพี่ไปแล้วผมอะ
พี่พี่ทำผมพี่
โทษโทษครับโทษครับโทษครับ
ไม่ต้องมาคอยมางอมางอนมาบอกฝันดีตอนฉันจะนอนฉันทำไมไปบอกอีกคนของเธอไป เธอมันใจร้ายก็หลายใจ ถ้าเกิดคิดไปไกล